ค่ะวันนี้เอ่อมาร่วมมาลองชอมค่ะ เป็นร้านแรกแล้วก็ร้านเดียวในเมืองไทยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เป็นแบรนด์ยี่ห้อกระเป๋าที่หนูจำได้ว่าใช้ตั้งแต่เด็ก ๆ เป็นกระเป๋าที่อึดทนแล้วก็ใช้ได้ตลอดค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เป็นไงวันนี้ได้จับแจกให้ผู้โชคดีด้วยกระเป๋าหนึ่งใบ
ใช่ค่ะได้ได้ได้แจกหนึ่งใบค่ะ แล้วก็วันนี้จริงๆอะหนูตื่นเต้นวันนี้เพราะได้เจออเล็กซ่าชังค่ะ ใช่หนูชอบเขามากเขาเท่มาก
มีโอกาสได้คุยอะไรกันไหมคะ
คุยค่ะเขาเท่เขา accent แบบ British accent ด้วย ฟังฟังยากนิดนึงแต่ว่าโอเคค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ไม่เคยเจอใครแบบว่านอกประเทศเราอะไรอย่างเงี้ย
คุยเรื่องอะไรบ้างฮะ
ค่ะเขาถามถามว่าเคยมาเมืองไทยไหม
คุยกันเรื่อง อืม
ก็เคยมาแล้ว แต่ว่าร้อนมาก
<laughs>
ญาญ่าถามถึงเรื่องขานิดนึงรอยแผลที่เราโดนแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าที่เราอัพภาพแฟนๆก็ยังเป็นห่วงอยู่ถามไทยยังไงบ้างอาการดีขึ้นไหม
ค่ะ อ๋อ ดีขึ้นค่ะจริงๆมันไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้ว แต่ว่าแค่แผลที่มันหายยากมากๆค่ะเพราะจริง ๆ ตอนที่รักษา เอ่อมันลึกแบบลึกแบบลึกขนาดเนี้ยค่ะ กว่าเนื้อมันจะขึ้นก็ปีนึง ตอนนี้ก็กำลังรักษาให้มันแบบ ให้มันหายไปเรื่อยๆ หมอบอกว่าอีกอีกอีกสักพักใหญ่ค่ะ มันมันหายยากอะมันเป็นแผลที่ลึก
คุณหมอ
เราใช้วิธีอะไรคะยาย่า
มากๆ ตอนนี้ทุกวิธีค่ะ ทุกทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งทั้งยาทั้งเลเซอร์ทั้ง ทั้งภาวนาด้วยว่าเมื่อไหร่มันจะหาย
จริงๆคุณหมอการันตีไหมคะว่ามันจะหายกี่ปีหรือ
จริงจริงๆตอนนี้มันก็มันก็เล็กลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะ
อ๋อ
ถ้าถ้าแฟนๆได้เห็นตั้งแต่วันแรกที่เป็นค่ะ ก็จางไปเรื่อยๆ เนื้อเต็มแล้ว โชคดีไม่ได้เป็นคีลอยด์
เหมือนทำให้เราเสียความมั่นใจขาดความมั่นใจไปหรือว่าไงฮะ
ตอนแรกๆหนูแบบตอน
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วค่ะชิน แต่ว่าตอนแรกๆอะหนูโกรธมากเลยค่ะ ตอนที่คนมองขาหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบแบบ
เออ
ระแวง
เหน็บเหน็บเหน็บอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะ มันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นหลุมแล้ว มันแบบเนื้อมันเต็มก็โอเคค่ะ
เรา
ถ้าอืม
เราต้องใช้วิธีอะไรปกปิด
จริงๆ เครื่องสำอางมัน ทำได้ทุกอย่างจริง ๆ นะคะ <laughs> คือคือถ้าถ้ากบแบบจริงจังก็ไม่เห็น
เพราะว่าคอนซีคอนซีลเลอร์นอกจากหน้าแล้วก็ต้องลงทั้งขาด้วย
ใช่คน ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ไปไหนก็พกคอนซีลเลอร์ทาขาด้วยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้ก็รองพื้นเก่งเลย
รองพื้นเก่งมากค่ะ เนียนเลยเนียนเลยใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกค่ะ
อ่า
แต่มันก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
รูปออกมาแบบยังเป็นแผลเป็นนี้ทำให้เราขาดความขาดความมั่นใจไหมคะ
อ่าจริงๆไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าทุกคนเห็นกันมานานแล้ว แล้วมันก็ดีขึ้น ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เคยโดนมาก่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้
ยาพี่ถามถึงที่แบบว่าเป็นแบบปูนปั้นให้ศิลปินดังอะฮะ
อืม ไอ โจนาธานไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
โจนาธานไรเดอร์
จอนาธานวอลเตอร์อ๋อใช่ค่ะเป็นเพื่อนคุณพ่อค่ะ เป็นเพื่อนคุณพ่อใช่ค่ะ
เพื่อนของเพื่อนคุณพ่อ
อืมคือคือ
นานนานมากแล้วอ่ะ
คือเขาคือเขาจะปั้นให้เราหรือว่ายังไงอะคะ
อ่า เขาปั้นให้ด้วย แต่ว่าคือจริงๆเขาขอเป็นนางแบบ
เออ
ให้ตอนนี้นานมากแล้วค่ะ ตอนนั้นหนูแบบเด็กอยู่เลย
อ๋อ ตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ
ตอนตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะ ตอนที่เอ่อเพื่อนคุณพ่อบอกว่าเนี่ยโจนาธานวอลเดอร์เขาอยากไอ้นี้แล้วเขาตอนนั้นเรียน art อยู่ด้วยค่ะ ก็เลยเรียนไปด้วยเป็นเป็นนางแบบไปด้วย
แสดงว่าหุ่นปั้นเราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเขาที่อังกฤษหรือว่าไง
อันเล็กค่ะ อันเล็ก อันเล็ก
ไม่ใช่เป็นหุ่นแบบเท่าตัวจริง งี้
ไม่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 เท่าตัวจริงค่ะ
อ๋อคือเป็นของเราที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เขาหรือว่าไงครับ
อืม
ไม่เอาจริงๆหนูไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามีหนูมีอันนึง แล้วก็มีมีหลายหลายคนที่ซื้อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือปั้นตั้งแต่เมื่อไรคะ นาน ตอนเราอายุเท่าไรเอ่ย?
น่าจะประมาณสิบสามมั้งคะสิบสามนานมากแล้วค่ะนานมากแล้วค่ะ
อ๋อ อืม
อ่ะยาย่าอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนมันมีคลิปรายการรายการหนึ่งออกมาเออของน้องณชาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีคุยกันแล้วก็เหมือนเป็นเราเรียกพี่ณเดชน์ว่าที่รักอะไรอย่างเงี้ย
เออยังไง
จริงเหรอคะ
เราหลุดหรือเปล่าเราหลุดหรือเปล่า
เอ๊ะหรือว่าเราแกล้งกันหรือเปล่าคะ
หรือว่าพูดจริง ๆ แต่ลืมตัว
เออเรามีพูดไหมคะ
แกล้งน้อง
อ่า
แกล้งน้อง
แต่แต่คือไม่ได้เรียกเออ
ไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกค่ะ แกล้งแกล้งน้อง
เออหลายคนแซวว่าเราเรียกพี่ณเดชน์ว่าที่รัก
ที่รักเหรอคะ ไม่ไม่ค่ะ เรียกว่าพี่ณเดชน์หรือว่าพี่แบร์ค่ะ
อ่าไม่มีจังหวะลืมตัวใช่ไหมคุยกับน้องแล้วหลุด
เออไม่มีลืมตัวหลุด อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ไม่ค่ะ ถ้าจะลืมตัวก็อย่างมากก็จะเรียกว่า dude หรือว่าแบบ hey man อะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่ไม่เคย
เคยไหมเคยเรียก
ไม่
เรียกไม่เคย
กันว่าที่รักไหมคะ
ไม่เคยเรียกพี่ณเดชน์ว่าที่รักเนาะ
ไม่ไม่ไม่ที่รักค่ะ
เขินไหมคะแฟนๆแซวว่าเราหลุดเรียกพี่ณเดชน์
อ๋อ ยินดีค่ะ ยินดีที่ทำให้ฟินค่ะ
อืม อืม ถามถึงเรื่องไอ้นี่นิดหนึ่ง
ต้องกลับไปดูแล้ว ต้องกลับไปดูแล้ว
เป็นรายการอะไรครับที่เราไปถ่ายจำได้ไหมน้องณชา
น้องน้องอ๋อ น้องมาที่กอง น้องมาที่กองละครค่ะ
เออ
รายการใหม่ของน้อง น้องมาเป็นสวัสดิการ
เอ็กซ์พลเลอร์
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อทางทีมงานก็บอกว่าแกล้งน้องเยอะๆนะ
อ๋อเราก็เลยแกล้ง
ก็จัดเต็มเลยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอย่าง เอ่อ ที่เคยมีข่าวว่าแบบติงลี่แบบชวนเล่นหนัง ตอนนี้นี่คือเป็นยังไงบ้างคะ หรือว่าเราปฏิเสธไปแล้ว
เออ
หรือว่ายังไงไม่ว่าง
ไม่ได้ปฏิเสธค่ะคือ
คือ
คือวันที่เขาชวนหนูหนูก็หนูก็แบบฮะ
เออ
หนูรู้พร้อมๆพี่ๆทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มีเขาส่งเอ่อตัวอย่างหนังแบบแบบที่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าจริงๆเขาก็ชวนเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยแบบเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม ก็เลย ก็เลยไม่
จะได้เล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาจะให้หนูเล่นจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ แค่เอ่ยปากชวนกันเฉย
ใช่ค่ะ
ๆ อืม
ไม่มีความคืบหน้า
ยัง
ไม่มีค่ะแค่แค่ส่งเรื่องย่อให้ดูเฉย
อ๋อ อะฮะ โอเคไหม
อายาย่าอีกเรื่องหนึ่งมันมีข่าวมันมีข่าวว่าเหมือนเราอ่ะเป็นกาวใจให้หมากกับคิมกลับมาแบบคืนดีเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนเป็นข่าวว่าเขาทะเลาะกัน
อา ดี ให้เขาแบบดีกันเหมือนเขาแบบ งอนกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
ๆเป็นอะไรนะคะ
เป็นกาวใจ
เป็น กาวใจ
เหมือนตัวเชื่อมให้เขาได้กลับมาคุยกัน
กาวใจ อ๋อ เหมือนแบบติดกาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ใช่ไม่ไม่ค่ะคือจริง ๆ หนูก็เป็นเพื่อน กับทั้งทั้งสองคนค่ะ แล้ว ไม่เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ใช่เขาแค่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเฉยๆเองอืม
เออเขามีงอนกัน
เออเขามีงอนหรือเปล่าแล้วเราแบบเป็นตัวคนกลางอะไรอย่างงี้
หนูไม่รู้ค่ะ เรื่อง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 แบบว่าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยถามค่ะ เอ่อเพราะว่าเป็นเพื่อนกับทั้งสองคนเอาจริงๆหนูก็ไม่อยากรู้ว่าถ้าเขามีปัญหากันหรือเปล่า แต่ว่าเท่าเท่าที่ดูเขาก็โอเคนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืมเพราะเหมือนช่วงสงกรานต์หมากไปญี่ปุ่นแล้วเหมือนคิมบินตามไปหาเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนก็เลยยิ่งตีความว่าเขางอนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้งอนค่ะ ไม่ได้งอนค่ะหนูว่าจริง ๆเขาน่าจะน่าจะ plan กันไว้แบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่
ในกอง
ไม่รู้หนูไม่รู้
ในกองวันนั้นเป็นไงคะหลายคนบอกในกองเขาสวีทกัน
เขาก็สวีทกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ ใช่ใช่
โอเคเนาะ
เขาบ้างไหม
โอเค
อิจฉาค่ะ อิจฉาค่ะแล้วน่ารักดีน่ารัก
อิจฉาเลยเหรอ
อิจฉาค่ะ
ทำไมเขาเขามีมาหาที่กองไงเหรอหรือว่าไงถึงต้องอิจฉา
อ่าหนูว่าหนูว่าเขาเป็นคู่ที่ค่อนข้างลงตัวค่ะคือเขาเป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นแบบว่าคนที่หวานใส่กันก็ได้ แล้วมันดูแล้วก็ว่าดีเนาะมุ้งมิ้งดี
แล้วคู่เรา คู่เราไม่ลงตัวเหรอคะ
พวกเราสู้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นแนวนั้นค่ะ
<chuckles> เป็นแนวไหนอะคะ
<laughs> เป็นเป็นเพื่อนเพื่อนลุยลุยๆกันค่ะ
แล้วพี่ณเดชน์มี
อืม
ลุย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 
มาหา ณเดชน์มีมาหาที่กองบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อยากให้มาหา
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ดูเราเหมือนเราน้อยใจนะทำหน้า
ทำหน้าทำหน้าแบบไม่มีเลย
ไม่ไม่ต้องมาหาแล้วค่ะ เราเราถ่ายละครด้วยกันอยู่ค่ะตอนนี้เออ
ถ่ายด้วยกัน
อ๋อ
ใช่
ถ่ายด้วยกันทุกอาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันทุกวันแล้วเดี๋ยวไม่ดีค่ะ ไม่ดี